ต้องเอ่อมาทำความรู้จักกับคำศัพท์สักคำหนึ่งแล้วกันนะครับ ROAS ก็ได้หรือว่า ROAS ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้เรารู้จักศัพท์เอาไว้นะครับ ROAS หรือ Return on Ad Spend นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัววัดว่าไอ้เงินที่เราจ่ายไปอ่ะ คุ้มไหม นะครับ วิธีการคำนวณ R ROAS หรือ Return on Ad Spend นะครับ Spend คือจ่าย Ad คือโฆษณา ผลที่ได้กลับมาจากการจ่ายเงินลงไปอ่ะภาษาง่ายๆคือจ่ายเงินกับจ่ายเงินไปแล้วคุ้มไหม เอาภาษาเราเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นมาหารด้วยค่าหารหารด้วยค่าใช้จ่าย หลักมันแค่นี้เอง สมมติเรายิง ad ไปกรณีเรายิงขายมียอดขายมาหนึ่งแสนเราเสียค่า ad ไปสองหมื่นแสดงว่า ROAS เท่ากับห้า ก็ถือว่าสูง แต่ถ้าเกิดสมมติเรายิง ad ไปหนึ่งหมื่น ต่อต้นทุนที่ใช้ สองหมื่น อาร์ โอ ROAS ก็คือ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ก็แปลว่าเริ่ม เริ่มจ่ายแพง โอเคไหมครับ ฉะนั้นหลักก็คือตัว ได้ยอดกลับมาเท่าไหร่ หารด้วยต้นทุนที่จ่ายไปอ่ะคือตัวที่บอกว่า ad ของเรามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ก็คือคอนเทนต์ของเรานั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะประเมิน ad เนี่ยเราต้องทำการ test ad ด้วยเงินทีละนิดทีละนิด เพื่อจะดูก่อนว่าไอการไอ ad อันนี้มันวิ่งไม่วิ่ง เพราะถ้าเกิดมันไม่วิ่งเรายิง ad ไปอ่ะมันจะเกิดแบบค่าใหญ่สูงนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอ่ะ ทีนี้เมื่อสักครู่เราอยู่ในหมวดสร้างเรียบร้อยละคราวนี้เราจะบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เราก็ต้องมา ดูตรง ผลสรุปสรุปผลโฆษณาตรง dashboard ที่อยู่ด้านบนจำได้เนาะหมวดหนึ่งเนาะเรามาดู dashboard ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายส่วนนะครับ ก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนนี้จะเป็น total ภาพอาภาพรวมไม่ว่าจะเป็นต้นต้นทุนที่ใช้ไป ผู้ติดตามใหม่ยอดเข้าชมวิดีโอ แล้วก็ยอดเข้าชมโปรไฟล์ ต้นทุนโฆษณาก็คือเงินที่จ่ายไปตามงบประมาณ ผู้ติดตามใหม่ก็คือคนที่มาตามเรา ยอดดูวิดีโออ่ะประมาณ สองแสนห้าหมื่น ก็คือคนที่มาดูผ่านๆตามไม่ตามเราไม่รู้แต่แวะเข้ามาดู แล้วก็ยอดชมโปรไฟล์ก็คือคนก็อาจจะตามแล้วแล้วมาดูโปรไฟล์เรามาดู คอนเทนต์อื่นๆด้วย ฉะนั้นเวลาเราลาก ad ขึ้นอ่ะมันจะคุ้มค่าตรงที่ เวลาเราจะใส่ TikTok อ่ะสมมติเราลงแค่คลิปเดียวแล้วเราลากโฆษณาขึ้นอ่ะ มันจะคุ้มกว่า ถ้าเรามีคลิปอื่นตามมาอีกสองสามคลิป มันหมายถึงเราใช้คลิปเดียวดึง แล้วใช้คลิปอื่นอ่ะเป็นคือพูดง่ายๆว่าใช้คลิปนี้ดึงขึ้น แล้วคลิปอื่นเป็นยอดวิวของแถม ฉะนั้นคำแนะนำนะครับ เวลาเราวางแผนในการจะยิง ad TikTok เนี่ยควรเตรียมคอนเทนต์ไว้เลยชุดละสองสองสองสามคอนเทนต์ คือคอนคือคอนเทนต์ที่ดีไว้ดึงกับคอนเทนต์ที่จะให้ถูกลากขึ้นแบบออร์แกนิกอะนะครับ อันนี้ก็ทำให้คุ้มค่านะครับ ทีนี้ เราจะมาดูกันนะครับ เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างอย่างกรณีไม่เราเราเรา boost บัญชีไม่ใช่ยอดขาย คือเราทำ test ที่การ boost การ boost บัญชีฉะนั้นเรายังคิด อาร์ โอ เอ เอส เทียบแบบที่เป็นยอดขายไม่ได้เพราะยอดขายต้องหักต้นทุนแต่การได้ผู้ติดตามมันคือทรัพย์สินระยะยาว นะครับอย่างเรา test นะครับก็จะมี อาร์ โอ เอ เอส นะครับวิธีการคำนวณเราได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหก จริงๆได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าเราเขียนไป cap ตอนตอนตอนสี่ร้อยนะครับในการทำก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย มาหารด้วยจำนวนเงินที่เราตั้งไว้ในตอนเริ่มต้นก็เท่ากับเรามี อาร์ โอ เอ เอส หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถ้าเราทำ อาร์ โอ เอ เอส ได้สองนี่ยิ่งดีเลย สามยิ่งดีมากเลยให้มันยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ประหยัดต้นทุนลงไปอันนี้คือวิธีการในการดูทีนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะเพื่อให้มันประหยัดต้นทุนลง เราก็ต้องมีการวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงโฆษณาให้ดีขึ้น การที่เราจะวิเคราะห์และปรับปรุงโฆษณานะครับ หลังจากเราเห็น total รวมใน dashboard ละอันนี้คือ dashboard เมื่อสักครู่ วิธีการให้เรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อครับ ตรงนี้นะครับประวัติการสั่งซื้อ แล้วเลือกโฆษณาที่เราทำการยิงไป กดกดเข้าไปเลยกดปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยครับกด พอเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บ นะครับเลือก ad เพื่อวิเคราะห์เราก็มาดูครับว่า ad แต่ละ ad เนี่ยที่เราทำ test ไป นะครับจะมีตั้งแต่ อย่างเงี้ยครับ ลงเงินไปกี่อากี่บาทไม่รู้แต่ คนมาตามคนหนึ่งอ่ะเสียตังค์สี่บาท คนจะวิวแบบพันวิวแล้วกดตามสี่กับตามสี่คนก็ได้แต่คนติดตามคืออยู่ยาวๆ คนวิวคือดูผ่านๆโอเคนะครับอย่างเงี้ย ad เนี้ยถือว่าสี่บาทถือว่าสูง ใช่ไหมฮะเรา test ปั๊บเราก็สามารถจะกดปิดโฆษณาได้สมมุติเรา test ไปเสร็จเรากดไปดูอ่ะมันจะมีคำว่าหยุดหยุดโฆษณากดปิดได้เลยถ้าเกิด ad มันไม่คุ้ม test สักวันหนึ่งก็ได้สักประมาณร้อย สองร้อย สามร้อยในการ test ad นะครับอย่างเงี้ย สี่บาทไม่คุ้มเราก็ปิดเห็นนะครับเราก็ปิดลง อ่าอย่างนี้ครับสามบาทกว่าเห็นไหมครับสามบาทกว่าแปลว่าเริ่มดีขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยิง ad นี้ไหมเพราะเราสามารถจะโฆษณาตัวเดิมซ้ำๆผมเคยนั่งคุยกับเจ้าของร้านอาหารที่หนึ่งนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่รองรับทัวร์ได้แบบสามสี่ร้อยคนอ่ะคือร้านใหญ่มากเลยเขาเขาเคยสอนบอกว่าการยิง ad ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยิงทุก ad ให้มันปังทุกอัน เรายิง ad แค่บางอันแล้วพอมันติดดันอันเดิมไปเลย จนกว่า ค่า อาร์ โอ เอ เอส มันจะเริ่มไม่คุ้มคือพูดง่ายๆว่าเริ่มลงไปแล้วมันไม่คุ้มก็ค่อยเปลี่ยนก็ค่อยเปลี่ยน ad นะครับแต่ถ้าเกิดเราคำนวณอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับบาง ad เนี่ยทำได้แค่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และ บาง ad เนี่ยสามสิบหกสตางค์ อันนี้คือเหตุผลว่าถ้าเรา ถ้าเราปรับ ad ตลอดอ่ะคือเราไม่ได้มาปั๊บตั้งเงินแล้วศาสตร์ยาวนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการค่อยๆปรับ ad ทีละร้อยสองร้อย test แล้วดูว่า มันถูกหรือแพงอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกอัดไปที่ตัวนี้เช่นสมมติเราเราเรา test แล้วผ่านเราอาจจะอัดไปเลย สองพัน สามพัน มันก็จะ save ต้นทุนลงไปเพราะเราอัด ad ที่มันเกิดประสิทธิภาพนะครับโอเค เอาล่ะ ทีนี้เราก็เลยทำออกมาครับ และทำ test ออกมาว่าเราสรุปเราทำค่าเฉลี่ยเหลือแค่ แปดสิบเจ็ด สตางค์จากรวม test ด้วยนะ รวม test รวมทุกอย่างเนี่ยเราปรับออกมาเหลือไม่ถึง หนึ่ง บาท ในการที่เรายิง ad ลงไปต่อ หนึ่ง follow ผู้ติดตามจากการ test เจ็ด วันนะครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก ถ้าเราเลือกแบบเรายิง ad แรกเลย แล้วเรา สี่ บาทแล้วเราไม่รู้เราซัดยาวไปเลย หมื่น ผู้ติดตามเราจะใช้เงินไป สี่หมื่น โอเคไหมครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า หมื่น ผู้ติดตามเฉลี่ยเหลือแค่ แปดพันเจ็ดร้อย แต่คน หมื่น คนอยู่ในมือตลอดไปละ โอเคไหมฮะ อันนี้คือ boost แรก พอเรา boost ผู้ติดตามเสร็จปั๊บทีนี้เราเข้ามาส่วนที่สองคือ boost ยอดขายว่าจะทำไงให้มียอดขายกันมาเดี๋ยวผมมาสอนในครั้งต่อไป จะได้ไม่ลึกเกินไปนะครับ อันนี้ใครที่พอเข้าใจมากขึ้นยกมือครับ โอ้หลายคนเลยดีใจมากนะครับ โอเค เอาล่ะ การวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงโฆษณาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ การวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงให้โฆษณาดีขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ดูแต่เฉพาะต้นทุนที่มันถูก แต่เราสามารถจะเอาพวกนี้มาวิเคราะห์ได้ เช่น สมมุติว่า เราจ่ายตังค์ห้าสิบตังค์แต่ไม่ตรงกลุ่ม กับเรายอมจ่ายตังค์หนึ่งบาท แต่นี่คือกลุ่มเป้าหมายเราอะ การจ่ายตังค์หนึ่งบาทให้ตรงกลุ่มเป้าหมายคุ้มกว่า เพราะฉะนั้น เวลาที่เราวิเคราะห์นะครับ เราอาจจะมาดูเพิ่มเติมว่าคลิปวิดีโอตัวนี้อ่าต้นทุนต่อผู้ติดตามอ่าอย่างเรายิง boost บัญชีอยู่ traffic อยู่เนี่ยสี่อย่างอันเนี้ยสี่สองสตางค์ มียอดเข้าชมวิดีโอเท่าไหร่สองหมื่นสี่ แล้วเราต้องดูตรงนี้นะครับ เวลาเฉลี่ยในการดู ถ้าเวลาเฉลี่ยในการดูคือวิเดียว แสดงว่า ad นั้นคอนเทนต์นั้นอาจจะไม่น่าสนใจ แต่แค่หน้าเปิดเข้าไปดูเฉยๆฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเช่นคลิปวิดีโอเราสักสิบวิสิบห้าวิอย่างน้อยก็ให้เวลาเฉลี่ยสักสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถ้าเราทำได้เกณฑ์นี้ถือว่าโอเค แล้วก็ดูวิดีโอจนจบกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ยิ่งการดูวิดีโอจนจบยิ่งสูง แปลว่าคอนเทนต์นั้นอะ work นะฮะ ทีนี้เราก็ดูข้อมูลภาพรวมเห็นไหมครับ หลังจากเรายิง ad เราต้องการผู้ติดตาม แต่มีคนตามมาดูโปรไฟล์ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ถูกใจ สี่พันสองร้อย คอมเมนต์ สิบแปด เราไม่ได้ยิงเอาคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ เราเลยโฟกัสไปที่ผู้ผู้ติดตาม แล้วเชื่อมมาที่ยอดชมโปรไฟล์เป็นหลักเหมือนของแถม คือยิงคลิปเดียวแต่เขาตามมาดูเราทุกอันนะ นะครับ อันนี้ก็ทำให้คุ้มขึ้นนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับยังมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้ชมด้วยว่า เพศอายุภูมิภาคและความสนใจเขาอะที่เราตั้งไปอะมันตรงไหม อย่าง ad เรามีการกำหนด ad เฉลี่ยเฉลี่ยออกไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีความแตกต่าง ซึ่งถ้าเราดูนะครับอ่ะอย่างเช่น เราทำร้านคาราโอเกะเราต้องการผู้ชายแน่ๆอยู่แล้ว เราสังเกตไหมครับว่าเราเลือกกำหนดจากเพศก็มีผู้ชายมา เก้าสิบหกได้เป็นผู้หญิงสี่ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับแผนเลยก็ถือว่าสูงเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูครับว่าช่วงอายุช่วงแรกๆที่เรา test ad เราอาจจะยังไม่ได้ระบุกลุ่มลงไป แต่พอเราระบุกลุ่มเนี่ยก็อาจจะมีอายุน้อยติดมาบ้าง แต่มันจะมีวิธีการตั้งค่า สามารถเข้าไปตั้งค่าก่อนที่จะกด ส่งวิดีโอนะครับคือตรงที่ใส่ข้อความแล้วอะเนาะไอ้ตรง TikTok นะมันจะมีการตั้งค่าตรงคำว่าตัวเลือก พอเรากดเข้าไปในตัวเลือกแล้วอะ มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าอายุ สิบแปด ขึ้นไปซึ่งตอน test ad แรกๆไม่ได้กดมันก็เลยทำให้ไหลไปหากลุ่มอายุน้อยด้วยเราก็มาเลือกดูซิว่าช่วงช่วงช่วงอายุตรงไหมโอเคเฉลี่ยช่วงอายุเราอยู่แถวนี้สามสิบหกขึ้นไปก็คือยี่สิบห้าไปจนถึงห้าสิบสี่ นะครับก็แปลว่า traffic เนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะที่สุดคือยี่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ตรงกลุ่มไหมอันนี้เราก็มาถามตัวเราสมมติเรายิงอาหารเสริมสุขภาพเราก็มาถามตัวเราว่าไอ้ที่เรายิงไปมันตรงไหมเพื่อ recheck อีกทีหนึ่งจากค่าเฉลี่ยของ ad นะครับ ภูมิภาคด้วยครับมาจากกรุงเทพมาจากชลบุรีอย่างตอนแรกๆเราปล่อย ad ทั่วเลยมันคือมันก็จะไปพอเราระบุลงมาเสร็จมันก็จะ scope ไปในพื้นที่เราเช่นกันสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะยิง ad หาคนสนใจขยายตลาดฟิลิปปินส์ เราก็เช็คดูซิว่า คนฟิลิปปินส์ที่เข้ามาในประเทศไทยคือ Successmore เพิ่งเปิดฟิลิปปินส์ใช่ไหมฮะวันที่หกเมษายน เราอยากเช็คสมมติเราเช็คไปอยู่พัทยา เราก็ยิง ad พัทยา เห็นไหมครับแล้วระบุกลุ่มไปเป็นสมมติใช้ภาษาอังกฤษยิงแล้วเป็นครูสอนภาษาอังกฤษฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยมันก็จะกลุ่มมันก็จะแคบลงหมายถึงไปแถวพัทยาโดยตรง สมมติเราบอกว่าเราอยากจะบุกพระรามสองเราเห็นว่าโหที่พระรามสองบางบอนเนี่ยมีกลุ่มคนที่ทำแบบ global business เยอะมากคือเป็นกลุ่มทั้งคนลาวคนกัมพูชาคนพม่าเลยเราก็ระบุ ad โดยการเลือกชาติลงไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นการระบุลงไปโดยตรงแล้วก็ความสนใจครับอันนี้ก็เขาสนใจเรื่องอะไรเห็นไหมครับความงามอ่ะก็ที่ข่าวสารความบันเทิงความงามอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มว่าตรงไม่ตรงก็ปรับ ad กันไปอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ทันไหมครับไหนใครทันบ้าง ไหนใคร สารภาพมาเลยว่า <laughs> กูฟังเพลินอย่างเดียวกูรู้ว่าดีแต่กูไม่ทันแล้วยกมือ โอเคอุ้ยดีใจนะเนี่ยมีคนยกมืออยู่ไม่กี่คนเองแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าดีใจถือว่าพอสอนรู้เรื่อง โอเคครับ ทีนี้เราน่าจะพอเห็นภาพรวมแล้วว่าในการยิง TikTok เนี่ย ตัวคำสั่งต่างๆเขาออกแบบมาง่ายไหม มันดูง่ายนะฉะนั้นถ้าเกิดเราอัดไว้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไป replay ทบทวนได้เลยนะครับ สองข้อเรียบร้อยนะครับหนึ่งการยิง ad ด้วยมือถือ สองการปรับปรุงโฆษณากับวิธีการในการเลือกโฆษณาผมจะขออนุญาตเรื่องแนวคิดในการลงโฆษณาสักเล็กน้อยในการที่เราจะปิดท้ายนะครับ แนวคิดในการลงโฆษณานะครับอดีตปัจจุบันอนาคตผมเล่าอย่างนี้ก่อนว่าณปัจจุบันเนี้ย ยุคของการโฆษณาณปัจจุบันนี้ผมมีโอกาสได้ศึกษากับอาจารย์ออนไลน์หลายๆคนนะครับอาจารย์ออนไลน์เขาก็พูดเลยว่ายุคนี้ไม่ใช่ยุคยิง ad หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยุคมันเปลี่ยนนะมันเป็นยุคที่จะต้องทำสามส่วนไปพร้อมๆกัน อาจารย์ออนไลน์เขาแนะนำว่าคือคนนี้คนตามหลายแสนคนเลยเขาพูดเลยว่าในยุคนี้เราจำเป็นต้องทำแบบผสมผสานหนึ่งคือเราต้องมีการยิง ad สักส่วนหนึ่ง และต้องมีออร์แกนิกอีกส่วนหนึ่งอ่ะสมมติยิง ad ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกคือคนที่มาตามเราแบบธรรมชาติติดตามเราแล้วอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกครึ่งหนึ่งเขาบอกว่าให้ทำแบบออฟไลน์ผสมผสาน อาจารย์ยิง ad สอนแบบนี้เลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าการยิง ad การหาลูกค้าทางออนไลน์มันมีข้อดีตรงที่เราเนี่ยได้คนไม่รู้จักเข้ามา แต่วิธีการจะ keep เขาอะให้เขาซื้อเราไปตลอด ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆอะเราจำเป็นที่ต้องมีเรื่องสายสัมพันธ์ทางออฟไลน์ผสมผสานเข้าไปด้วย ฉะนั้นเขาจึงแนะนำว่า สาม ส่วนหนึ่งยิง ad ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ออร์แกนิกธรรมชาติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สาม ผสมระบบออฟไลน์เข้าไป เพื่อทำให้มันเกิดการตลาดแบบผสมผสาน มันจะทำให้เกิดความยั่งยืนกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำ ฉะนั้นนี่คืออนาคตนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่า ณ ปัจจุบันนี้ โลกของอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีอิทธิพลในการจะขายของอ่ะ ตอนนี้มันยังแรงอยู่ แต่การตลาดนะครับที่ เขาพูดกันเนาะเป็น ซี อี โอ ของ Ant Ant Group นะครับ หรือว่า Antbox อ่ะ ที่เป็นที่เป็นบริษัทขนาดหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นล้านหยวนคือใหญ่มากเลย เขาก็เล่าให้ฟังในงานสัมมนา อีคอมเมิร์ซใหญ่ที่ประเทศจีน เขาบอกว่าณเวลานี้ใช่เวลาผู้ประกอบการหนึ่งคนเนี่ยอยากจะขายของ ก็จะหาอินฟลูเอนเซอร์ มาถือสินค้า และอินฟลูเอนเซอร์ก็จะโฆษณาให้แล้วก็ขายได้ แต่เขาบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยตอนนี้ค่าตัวค่อยๆขยับขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ จนมันทำให้ต้นทุนค่าโฆษณาของผู้ประกอบการสูง มีอยู่บริษัทหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทขายเครื่องสำอางที่ยอดขายเป็นหมื่นล้าน ใช้หลักการนี้คือจ้างอินฟลูเอนเซอร์ในการโฆษณาสินค้าให้ แต่ณวันนี้ยอดขายแทบจะหายไปหมดเลย เพราะเขาบอกว่า ตลาดอ่ะให้ความเชื่อถือกับอินฟลูเอนเซอร์ประมาณหนึ่งเพราะเขารู้ว่ารับเงินโฆษณามา แต่ที่จีนเขาพูดนะครับ ซี อี โอ หมื่นล้านบริษัทนี้เขาพูดว่าในอนาคตอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ตลาดจะให้ความเชื่อถือกับกลุ่มคนที่เรียกว่า เค โอ ซี แทน เค โอ ซี ย่อมาจากอะไร Key Opinion Customer คือกลุ่มที่เป็นลูกค้า real ๆอ่ะ แล้วลุกขึ้นมาแค่ลุกขึ้นมาบอกคนอื่นว่าเขาใช้ดียังไงอ่ะ หรือลุกขึ้นมาถ่ายคลิป แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเห็นว่าเออเขาใช้แล้วมันดียังไง ผมก็เลยจะบอกว่าการตลาดมันกำลังจะกลับหัว ซึ่งมันจะกลับหัวทุก สามถึงห้า ปีอยู่แล้ว ก็คืออย่างตอนนี้ คนอยากขายของวิ่งไปให้อินฟูถือสินค้าแล้วขาย แต่อนาคตจะกลายเป็นว่าใครที่เป็น เค โอ ซี คือคนที่ใช้แล้ว real ๆแล้วพูดอ่ะ จะเป็นกลุ่มคนที่บริษัทเขามองหาจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาจะไม่ได้ดูแบบคนที่เป็นอินฟูใหญ่แล้วเขาจะดูแบบตัวเล็กๆอ่ะ ที่มีผู้ติดตาม ห้าพัน คน หมื่นคน สองหมื่น คน เขาบอกว่าตลาดจะให้น้ำหนักกับคนที่ใช้จริง เพราะเขาเชื่อถือกว่าว่าใช้จริงๆ ฉะนั้นพอเราเข้าใจในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เราก็รู้ว่าแสดงว่าจริงๆเราอยู่ในธุรกิจที่มีการผสมผสานที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมี สถาบัน Wellness Well Well-being ขององค์กรหมอแห่งนี้ มันก็ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อถือ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกนะครับ เราต้องฝึกในการเล่าเรื่องออกไป เวลาเราสมมติเราจัด House Meeting แบบออฟไลน์เราเล่าสินค้าให้เขาฟังคือเราพูดใช่ไหมครับเราพูดว่ามันดียังไงในออนไลน์เราทำยังไงล่ะ เราอย่าไปมองว่ามันเป็นคลิปเราอย่าไปมองว่ามันเป็นรูปภาพให้เรามองว่ามันคือการคุยกับคน ถ้าเราคิดว่ามันคือการคุยกับคนเราแรกๆเรายังไม่ต้องซีเรียสว่าฉันจะต้องตัดต่อ perfect สมบูรณ์อะไรเลยเราก็แค่ทำยังไงก็ได้สื่อสารออกไป พูดออกไปให้คนได้ยินและตลาดอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น ผมมองว่านี่คืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเราอยู่ในจุดที่อีก สองสาม ปีข้างหน้าเมื่อการตลาดมันหมุนกลับ คนที่ไปขายออนไลน์ไปรวมกันเยอะๆก็จะไม่เหมือนคนที่ใช้สินค้าจริงและลุกขึ้นมารีวิว ฉะนั้นลองฝึกเรื่องนี้ดูนะครับฝึกในเรื่องของการฝึกรีวิวทีนี้ มันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับอย่างที่ผมได้เล่าให้พวกเราฟังเนาะ ในอดีตเรารู้ไหมบางคนไม่รู้ด้วยว่าผมเคยเป็นพ่อค้าจนๆมาก่อนแต่บางคนก็รู้แล้ว ผมขายของตามตลาดนัดมาก่อนนะครับแบบนี้เลย ขายพวกเสื้อผ้ามือสองสิ่งที่ผมทำคือการจองแผงขายของเห็นไหมฮะ ผมก็ต้องจ่ายค่าแผง ห้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทต่อวันไม่ว่าจะขายได้ไม่ได้นะ คือจ่ายไปเก้าร้อยถ้าฝนตกก็เสียก็เขาไม่คืนเงินนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องยอมรับอยู่แล้วเขาเรียกว่าค่าที่ใช่ไหมครับผมมาเปิด โชว์รูมรถยนต์ เราไปสร้างโชว์รูมใน พื้นที่ของเขาอะเนี่ยเราเราสร้างขึ้นมาเองอะเราขึ้นขึ้นมาเองอะ เราก็ต้องจ่ายค่าที่ไหมครับ ต้องจ่ายค่าที่นะครับ ก็ต้องเสียค่าที่ให้เขาไม่ว่าจะขายรถได้หรือไม่ได้ต้องจ่ายทุกเดือนนะครับอ่า หรือ ธุรกิจไนท์คลับที่ผมทำสมมติขายไม่ได้เลยสมมติมีการปิดมียุงบ้าระบาด กัดแล้วเป็นบ้าอย่างเงี้ยคนหลบอยู่ในบ้านหมดคนไม่มาเที่ยวไนท์ไม่มาเที่ยวไนท์คลับเลย ผมต้องจ่ายค่าที่กับเจ้าของไหม จ่ายฉะนั้นนะครับอยากให้เราเข้าใจในเรื่องนี้ว่าแม้ในธุรกิจข้างนอก เราไปทำอะไรก็ตามเราก็ต้องจ่ายค่าที่ นะครับเราก็ต้องจ่ายค่าที่ให้กับเขา เช่นกัน เวลาที่เราทำเกี่ยวกับการยิง ad นะครับถ้าเราเข้าใจในหลักการนี้เราก็จะรู้ว่า หน้าต่อไป ค่าเช่าที่คือค่าโฆษณา ถ้าเข้าใจหลักการง่ายๆเลยมันคือค่า ค่าโฆษณาฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการวางแผนว่าเราจะโฆษณาเท่าไหร่ถ้าเราจินตนาการว่านี่คือค่าที่หน้าร้านเราแต่มันไปอยู่ในโลกออนไลน์ฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะตั้งงบประมาณต่างหากอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยเพราะฉะนั้นช่วยผมอ่านหน่อยครับอีกทีนึง ค่าเช่าที่คือค่าโฆษณาเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วให้เราจำกัดงบไม่ใช่เอางบทั้งหมดที่มีซัดลงไปในแอดแล้ววัดดวงนะครับมันคือการกำหนดเหมือนเราทำธุรกิจเราก็ต้องกำหนดว่าค่าเช่าที่เราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนยอดขายเราเช่นกันหลักการของการยิงแอดก็เหมือนกันคำแนะนำในการลงโฆษณานะครับทั้ง ติ๊กต๊อก นะครับข้อที่หนึ่งครับ สิ่งสำคัญเลยครับกำหนดเป้าหมายว่าไอ้คอนเทนต์นี้ไอ้ ad นี้ยิงไปเพื่อใครยิงไปเพื่ออะไรก่อนต้องตั้งก่อนเช่นยิงไปเพื่อคนที่ต้องการรักสุขภาพ ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะเลือกกลุ่มกลุ่มอายุเท่าไหร่เมื่อเราทำกำหนดเป้าหมายมันจะทำให้การยิงของเราอ่ะตรงที่สุดและจ่ายเงินคุ้มที่สุดฉะนั้นอันดับแรกเลยก่อนจะยิงต้องรู้ว่ายิงเพื่ออะไร ยิงเพื่อคนติดตาม ยิงเพื่อเอายอดวิวมาสร้างความน่าเชื่อถือหรือยิงเพื่อ ขายเห็นไหมฮะสองครับทีนี้เราต้องมีการวางแผนการลงโฆษณาการวางแผนการลงโฆษณาเนี่ยหมายความว่าถ้าเราจะยิง ad เนี่ยเราไม่ได้แบบมีคลิปเดียวแล้วเรายิงเลยแล้วเราเงียบเห็นไหมฮะเราก็ต้องมีการวางแผนโฆษณาว่า ad ไหนจะเป็น ad ลาก ad ไหนจะเป็น ad ที่ คือแบบขอตามไปด้วยอ่ะเช่น ad หนึ่งมันลากดีมากเลยค่า R ค่าโลค่า ROAS มันสูงค่า อาร์ โอ เอส มันสูงอ่ะ ad มันลากใช่ไหมคลิปอื่นเราโพสไปเรื่อยๆ สามสี่ คลิปมันจะถูกดันขึ้นก็คือฟรีนั่นเองนะครับจากจากผู้ติดตามที่เห็นด้วยนะครับฉะนั้นการวางแผนตรงนี้อยากให้วางแผนเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลย ฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการเตรียมคอนเทนต์ล่วงหน้านะครับยิ่งช่วงไหนที่ยิง ad เราควรจะวางคอนเทนต์ สองสาม คอนเทนต์ต่อต่อคลิปที่จะยิงด้วยเพื่อให้มันหนุนตามกันไปจะได้ประหยัดต้นทุนมันเหมือนยิงหนึ่งได้สามได้สี่อะนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับให้เราวางงบประมาณ วางแผนการลงโฆษณาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน ข้อที่สามคำแนะนำครับกำหนดงบประมาณ อยากให้กำหนดงบประมาณเราจะยิงเพื่อ test คือ test กำหนดมาเลยว่า test งบเท่าไหร่ เดือนหนึ่ง test งบเท่าไหร่แล้วพอ test เสร็จได้ ad นางฟ้าละ ad ตัวที่วิ่งอ่ะวิ่งแล้ว เอ่อฟีอา feed feedback ดี อาร์ โอ เอ เอส ดี อ่ะถ้าเจอ ad แบบนี้เราก็ใส่เงินไปกับ ad ตัวนั้นนะครับแล้วเราก็ตั้งงบประมาณเราถ้าผมแนะนำนะครับในมุมของนักธุรกิจเรานะผมแนะนำว่าถ้าเราต้องการโตขึ้นเราก็ต้องทำการตลาดออกไป ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์เรามีวิธีอยู่แล้วในการเชื่อมรายชื่อแบบหนึ่งขอห้าชื่อหนึ่งขอห้าชื่อไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ทางออฟไลน์ แต่ถ้าจะไปทางออนไลน์ผมก็แนะนำว่าต้องเตรียมงบประมาณ แต่เราควรเตรียมงบประมาณประมาณไหนดีผมแนะนำนะครับควรจะอยู่ประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมเรา อันนี้แนะนำเลยนะครับแต่โดยเฉลี่ยเริ่มต้นที่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เวลาเราทำธุรกิจอื่นมันจะมีค่าเช่าที่แต่เวลาเราทำ Successmore เราไม่มีค่าเช่าที่ใช่ไหมครับค่าแอร์ก็ไม่ต้องจ่ายค่าพนักงานก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมครับก็ให้คิดว่างบยิง ad เนี้ยคือค่าเช่าที่ ถ้าคิดแบบนี้นะครับเราจะกันงบประมาณง่ายมากค่าคอมมิชชั่น หนึ่งหมื่น กันไว้สัก ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อย แยกออกมาสำหรับเติบโตขึ้นแล้วทุกครั้งเวลายิง ad นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งมันจะเข้าเป้ามันจะมีทั้งครั้งที่กำไรและขาดทุนแต่สิ่งที่เราจะได้ คือระยะยาวพอเมื่อเขามาติดตามเราแล้วเขาเข้ามาใน traffic เราแล้วอะ เราสามารถจะส่งอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจว่ามันคือการบริหารงบประมาณให้เหมาะสมไม่แนะนำให้ยิง ad เกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมนะครับ นะบางเราอย่าไปซัดแบบกูได้ สามหมื่น กูซัด สามหมื่น เลยเพราะหวังว่าเดือนต่อมามันจะดีเป็น หกหมื่น คือถ้ามันโชคดีก็ดีไปไงแต่ถ้ามันไม่โชคดีก็ขาดทุนได้นะครับเพราะนั้นค่อยๆทำนะผมแนะนำมือใหม่เริ่มที่งบที่น้อยที่สุดก่อนเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ครับคำแนะนำที่สี่ครับทดสอบ ad อย่างสม่ำเสมอ อันนี้เป็นคำแนะนำหนึ่งที่อยากแนะนำเหมือนเมื่อสักครู่ครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการยกตัวอย่างแค่สี่ ad แต่ผมยิงเป็นสิบนะ มีไหลไปเกือบห้าบาทก็มีบาทกว่าก็มีแล้วเราก็เลือก ad นางฟ้าสัก สองถึงสาม ตัวเพื่อเอามายิงพอ นะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบ ad อย่างสม่ำเสมอทดสอบคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอของเราว่ามัน work ไม่ work อ่ะมันจะประหยัดเงินนะครับและ ให้ความสำคัญกับเนื้อหาโฆษณา อันนี้สำคัญมากเลย เวลาของคนแต่ละคนมีค่าเวลาเราพาคนมาหนึ่งคนออฟไลน์เราตั้งใจคุยกับเขาไหมครับ เราอยากให้เขาเห็นโอกาสไหมครับ เช่นกันเวลาเราพูดขึ้นไปอ่ะ พูดขึ้นไปบนออนไลน์อ่ะเราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับคอนเทนต์มากๆด้วยการเคารพเวลาของคนที่เราจะให้เขามาเห็นด้วย ฉะนั้นเราต้องคิดตลอดว่าไอ้คอนเทนต์นี้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และเราจะทำคอนเทนต์แบบไหนเพื่อให้คนนะครับสนใจ รวมถึงจะทำยังไงให้คลิปวิดีโอเราดูน่าสนใจนะครับไว้มีโอกาสในครั้งต่อไปเนี่ยผมอาจจะมาสอนแบบง่ายๆให้เราสามารถจะตัดต่อวิดีโอทาง TikTok ได้ระหว่างเราวิดีโอเราแทรกภาพเข้าไปได้ หรือเราปิดเสียงเราพากย์เสียงลงไปได้รวมถึงเวลา Successmore เนี่ยเขามี วิดีโอคอนเทนต์ให้เราสมมติออกมาเป็นสามสิบวิหนึ่งนาทีแบบนี้เราจะมาสอนพากย์ว่าเออเราจะพากย์เสียงเราลงไปยังไงเพื่อให้อัลกอริทึมของตัว TikTok มันไม่จับว่าเอาวิดีโอเดียวกันมาส่งซ้ำๆมันจะไม่ค่อยแสดงผลแต่ถ้าพากย์เป็นเสียงเราโอกาสแสดงผลจะมีสูงกว่าอยู่แล้วเพราะเขาจะถือว่าเหมือนเป็นคลิปใหม่คล้ายๆคล้ายๆคนดูหนังแล้วมา spoil หนังอ่ะ เขาก็จะมองว่า spoil แต่ละเจ้าที่แต่ละช่องเป็นคลิปใหม่หมดหลักการเดียวกันฉะนั้นนะครับเราจะมีการมาสอนและที่สำคัญครับตอนนี้คุณผิงผิงนะครับโค้ชผิงผิงเราก็เรียนรู้เข้มข้นเลยเกี่ยวกับเรื่องของการ ตัดต่อวิดีโอการทำโปรการทำ production อีกราวๆประมาณสักไม่เกินหนึ่งเดือนจากนี้นะครับเราจะมีมืออาชีพในการสอนเราตัดต่อวิดีโอเริ่มจากมือถือง่ายๆรวมถึงนะครับอาจจะมีการใช้พวกโน้ตบุ๊กอะไรมาประกอบด้วยแล้วก็เราจะทำให้เอฟเฟกต์ในการที่เราทำวิดีโอออกไปมันดูน่าสนใจและทำให้คนดูสนใจตรงนี้ก็จะเป็น step ถัดไปที่เรามีเปิดสอนเพื่อรองรับการตลาด โอ ทู โอ ของ Successmore นะครับ